ตื่นมา
มาลูกบายานมาเร็ว กลัวไม่กลัวไม่กลัว
ไม่กัดตาไหม
<laughs> เอากินยาลูกละ กินยาเร็วเร็วยาเร็ว
ลุงไม้ครับ มีโฟกัสเนี่ย
ตรงนี้มันก็กัดพยายามดูมันดีๆ
ขนาดขนาดเบิ้งเบิ้งแล้วบ่ถูกนะ
กินยังกินอยู่ ว่าตัวใหญ่มาก
เห็นไหมเห็นควายไหมตอนนี้
คือควาย
เห็นไหม
คือควาย
ไม่ควายน้อยเหมือนไอ้ก้อนเลยเว้ย ตัวตัวกลางๆเหมือนไอ้ก้อนเลย เล่นกันอย่าอย่าอย่าลงไปตาจะตี
มาไม่ได้เดี๋ยวหมาจะกัด
แล้วมันจะกัดขาอย่าลงไปไหนไหนมันจ้อง เพราะไงมันก็บ่ปิดประตูวะ ดึงประตูปิดมาก็หมาจะกัด
เอามามาลาบเนาะลุงหมานเนาะ
ครับ
อืมหมากัด หมากัดขาตรงนี้
เออจะกัดขาตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวประตูหนีบประตูหนีบ
เฮ้ย อย่าปิด อย่าปิดสิ อย่าปิด
เอาหนูจะได้พิงดูไงลูกหนูก็จะได้เกาะประตูดูปีเข้ามา
ไม่ปิด
เออไม่ปิดไม่
ไม่ปิด ไม่เราจะปิด
กล้วยพ่อเยี่ยมันคือจอยแต่ว่า
มันมันเลี้ยงบ่ดีไหมล่ะ
อืม
ยังมือนี่เราบ่ได้ออกฮอด